รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงในการดำรงชีวิตของชาวบ้านกลางและชาวหมู่บ้านใกล้เคียง อาจมีเนื้อหาบ่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์ ควรใส่พิจารณาในการรับชม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
เฮ็ดกับข้าวปันกันกินก่อน
ครับก่อนพ่อแม่พี่น้องนะครับจะเข้าไปเบิ่งวิดีโอนะครับ ช่องของเฮาก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งเบิดนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องนั้นสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของเฮาได้เอานำมาฝากอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ไปเบิ่งวิดีโอกันเลยครับ
โอ้ยละนอ นวลนวล เอ้ย ละแม่นว่าเดี๋ยวนี้ขันพ่อเข้าแล้วส้มดุงส้มป่าพ่อเอาแหลกขันส้มดุงส้มป่าส้มมาลาดอกไม้ตามสองกองทางบ่ได้ความหอมมาเตาย่ำเฮาเขาดงดอยซอนป่าหอมมาลาดอกไม้ตามสองกองทางเห็นหมูสร้างเต็มป่าตามเขามีหมูยุ่งย่างเสือมาสนีมาหงยุ่งท้องหูพือหังกลางปีกเต็มตรงโคกคอยคอยคอยหน้าแลหลัง เป็นสะพังดอกไผ่หอมหวน ดอกลำดวนมาแซมแต่งแต่งงามอวยสวนกันใดเดินไปทางใหม่สวนกันใดเดินไปทางใหม่หอมดอกไผ่ดอกอมลมเบาหวยหวนจิตยั่วยวนชวนให้ละเมอเพราะฉันรักเธอจังได้มาสมไพใจไปหน้าผู้ผาเห็นดันเป็นพาลันตะกอนไปไม่คอยกัน ทุกตามตันมีมากเหลือไหลอย่าไปตักผู้เขาพาเล่าแกงโอ นังมาพอกันลายอย่างมีหอดบางอีเก็บไปนอนเฮโดนแกจนจนฝูงหมูละกะทิงมีทั้งทิ้งไปมาพาแขนมาไม่ใส่ใจหลักสิขึ้นเมื่อบ้านเก่าใส่ใจหลักสิขึ้นเมื่อบ้านเก่าเรื่องคือนั่งบ่เว้าคอยจากเราหลังพอเมื่อเดือน11คอยล้มลอยนาวหนวกอีนั่งห่วงแต่สู่เก็บมาบ่ลืมฟ้ามืดครึมนางหำคะนิ่งขีดจิตของนางปองไปให้เป็นบาคือนางลามาโนลาภาคีสีทนหนีจากห้องบ่หันหน้าใส่พื้น ให้สะอื่นเป็นห่วงน้ำผัวตัวสาวนางคือกันห่วงน้ำใส่สู่มองดูฟ้ามีโตเป็นมนมาฝนตกจนจดสิไปสนบ่อนใดเบิงต้นไม้เป็นที่แถวทันสาลิกาหาบ้านงอยอยู่เทิงป่าใหญ่นางมีไหหาผัวบอนบอนบ้าน นี่ให้ที่หาผู้เขาวอนวอนเป็นคนว่ากังว่าเขาเบาคูลูมีใจหักต่อนางขั้นอัว อุ่นหัวเรื่องเครื่องหลังเราก่อนเลยบ่ได้อยู่ซ่อนนอนรวมหอมกันบอกจากกันละคือรังกาดำผมเว้นนี้ขี่แพร่ร้อยนางเห็นนางลาพิรุณนี่งามคงได้แต่กดมองออกหานำเจ้ามาสวนคิดอยากสวนเป็นยิ่งเมียสองลาหาดำมองสองนำมาลุนน้อยข้าตัวของข่อยคือกันนอพีโตของข่อยคือกันนอพี่เห็นว่าดำขี้เหร่โตเจ้าบ่สนเจ้าโตนโตนสิไปสนน้ำใดหรือบ่มีใจมักต่อนางบ่อายจิตมุ่งหมายแต่พี่คนเดียวเพราะยอดสีเขียวน้องห่วงอะไรใส่ใจลาคานิ่งน้ำคุณพี่เกิดมาในศาสตร์นี่บ่หวังร่วมหอมไผโอสีหน้านวลเข็นสวยไล่นอน
คนเบาจากกัน แต่ก่อนนั้นเปิดเบิ่งเพลงสมัยละวงไทยมีมาสู่อันวันมือหรือมาแล้วหรือมาแล้วจำเนียนนางเคยผ่านเข้าหาก่อนบ่ยันมาลำลงต่อไปเฮละวงไทยมาสลับกองกาที่ใจเปิดซาซาเปิดสตรีผู้ป่วยรูปหล่อแนวพ่อคนใช้เคยแต่เปิดดีอวยซาซาต้องเปิดเบิ่งเปิดเบิ่งครับมาเบิ่งไก่ไก่เปิดละดอกไปนอกข้านเวทีเปิดแล้วอุ้ยซักว่าวคนนี้ให้ไปโตกะเลียแม่จ้างเป็นเมียเลียหีมาพันขาไอพี่เปิดออกตีบักแหวลงไปแหย่ทางหาเปิดสาหัวจอยเจ้าโถกเปิดแล้วไปโตกถุงกวยยามนา ออกร้อนยาแข้งยาขาโอสีมามาทาขาสั่นเทียเทียเมียใจนั้นผู้ป่วยตู้โดนปนพ่อหมักกอดหล่อนมาแม่ให้เพิ่นเห็น เปิดเอ็นคอจองหูเห่าเปิดแล้วให้เธอเด้าฝุ่นไม้แดงแง่แง่เสียงห้องยามแรงไปแค่เถิดเปิดแทงเถิดพี่คนสวยสวยกับนี่พอสู่กันฟังพอเงาเลวเดินดงสมป่าสมคณะหมูใหม่ในดาวลานดงดงนันดาวดาวลานพาลานเดินเมื่อนมองเห็นหมูคณะแนวใหม่จันได้คู่จันแดงพวงพีดอกติพี่กาป้าบุยเยี่ยมเยี่ยมสีดอกไม้นี่มีอยู่ในดงมีกะหลงกะเล่าแค่เขามีแค่คมจมใจน้องมองเดินเพิ่นโซขึ้นมาหอมดอกไม้เพลงลมกลมใจอย่าเมื่อไกลน้องคิดถึงมียาแสงโศกโศกาถึงอุราเหมือนมองลมมันตรงใบตรงผู้ยาวสร้างมูสาตื่นเต้นก็อื่นในกันสาดึงนั้นเรียกสุสนีโทนโทเดียวมันบ่มีบัวโซนเดินจนห้องตัวเดียวพากูยาพอเว้นแต่กี้น้ำใส่ถึงหึงเว้นแต่กี้จะได้ภาคผัวรักไปเฮ็ดจนลงมากเราลืมผัวเขาข้าจนขาบัวไต่กลางป่าเว้นจึงนำทรงให้บัวซ้อนบ่มีเรื่องงูนี้เรียบใส่นิทานนั่งในเดินดงเห็นหมูสนีมันหงมองดูเลเดินไปไกลดินเห็นแล้วแต่ล พาดปีนใบไม้ลงทูแต่กูมาแต่เทิงโดย เห็นน้อยเสือแตกเต็ดเล่นมาง เห็นน้อยจางตะพางเขียนกว่ากวยกระทิงเลมามีผมผ้าบุงห้องปีดปงตามป่างัวบา ตามผู้ภาษานั้นเนืองเสียงกอง ตามองเสียงหูลิงดูผู้เลียดบำขนำปากวงเพลงลองท่วมทนดอกลำดวนยั่วยวนหัวใจนี่ห้ามดอกอะไรหอมมาแต่ไกลไกลไปหนาไกลไปหน้าพี่ดงด่านหินนั่นเป็นพระลานนัดกะเดียวห่วยหอมเดิน สีหน้านวลมวนไว้สากลเท่านั้น นะ แต่ว่า
จบลงไปพี่น้องไง สำหรับหมอลำประไพศรีเสียงดี พร้อมกับหมอลำจำเนียนเสียงของเสียงทองครับ <laughs> หมอแคนประสิทธิ์
แอวอ้วน
แอลหวาน <laughs> แอลหาว <laughs> หมอลำประสิทธิ์แอลหาว
ครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ ที่ได้เบิ่งวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผู้อื่นได้เบิ่งได้นำนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งเบิดนะครับ เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ช่องของเราได้เอามาฝากอยู่เป็นประจำนะครับสำหรับมื้อนี้ช่องกลางนาโน Chanal นะครับรายการฮักบ้านเกิดก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ